หมอลำเสียงอีสานสุดปัง ติด Top ทรี หรือ หนึ่งในสาม จากอีสานโพลในประเภทวงดนตรีคณะหมอลำ และคณะลิเกแห่งปี โดยข้อมูลจากเพจอีสานโพลได้มีการเผยผลสำรวจในเรื่องของการเสนอชื่อบุคคล หรือองค์กร หรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปี ในสาขาต่างๆ รวม สิบสาม รางวัล ซึ่งในแต่ละรางวัลก็จะแบ่งย่อยเป็น สาม คะแนนสูงสุดเป็นอันดับแรก ซึ่งจากผลสำรวจในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอลำคณะเสียงอีสาน เป็นหนึ่งในคณะวงดนตรีหมอลำที่ได้รับความนิยมและถูกเสนอชื่อติดหนึ่งในสามของประเภทวงดนตรี คณะหมอลำ และคณะลิเกแห่งปี ไปรับชมรายละเอียดของผลการสำรวจดังกล่าวกันเลยครับ อีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน อี ซี บี อาร์ คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เผยผลสำรวจเรื่องรางวัลแห่งปีของคนอีสาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การสำรวจนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสำรวจความคิดเห็นของคนอีสาน เกี่ยวกับบุคคล องค์กร และผลงานที่มีความโดดเด่นที่สุดแห่งปี ในสาขาต่างๆ สิบสาม รางวัล โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม และ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกลุ่มตัวอย่างอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ในเขตพื้นที่ภาคอีสานรวม ยี่สิบ จังหวัด การสำรวจนี้จะให้ชาวอีสานเสนอชื่อบุคคลหรือองค์กร หรือผลงานที่สมควรได้รับรางวัลแห่งปี ในสาขาต่างๆ สิบสาม รางวัล แบบปลายเปิดไม่มีตัวเลือกให้ ซึ่งจากการประมวลผลพบว่าคะแนนสามอันดับแรกในสาขาที่หกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของวงดนตรี คณะหมอลำ และคณะลิเกแห่งปีนะครับ ก็ไปรับชมผลสำรวจสามอันดับแรกเลยว่าจะมีวงหมอลำคณะไหนบ้างที่ติดเข้ามาและได้รับรางวัลในสาขานี้ โดยอันดับหนึ่งนะครับ เป็นวงระเบียบวาทศิลป์นะครับ ได้คะแนนไปสูงสุดร้อยละ สิบเก้าจุดแปด ต่อมาลำดับที่สองนะครับ เป็นคณะปฐมบันเทิงศิลป์ ได้คะแนนไปร้อยละ สิบจุดเก้า และอันดับสามนะครับ มีคะแนนเท่ากันเป็นสองคณะนะครับ ก็จะมีคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง และคณะเสียงอีสานนะครับ ได้คะแนนไปร้อยละ ห้าจุดสอง นะครับ และรายชื่ออื่นๆนะครับ รวมกันร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเก้า และอีกร้อยละ สามสิบ นะครับ เห็นว่ายังไม่มีที่เหมาะสมนะครับ ทางบักตูมตาม แชนแนล นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางวงหมอลำนะครับ ทุกๆคณะนะครับที่ได้รับรางวัลที่มาจากการเสนอชื่อนะครับ ผ่านผลสำรวจนะครับของอีสานโพลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ บักตูมตาม แชนแนล สวัสดีครับ